นะคะ
ไปไหน
คุณธนะคุณแฟมิลี่ธนโชติมังนั่งขำเนี่ยแฟมิลี่เป็นไรเนาะน้องเป็นไรลูกอันเนี้ย ค่ะคุณ tukta สะพัง สะพังสาธุสาธุเนาะ คุณณวินลีนะดูโฆษณาจนจบค่ะช่วยกันขอบคุณมากนะคะ คุณณวินลีนะขอบคุณนะคะ คุณแฟมิลี่สัมมาแปลว่าอะไรครับ คุณไอทีซิตี้สาธุสาธุค่ะนะคะคุณแฟมิลี่ธนโชติแซวอาจารย์ค่ะ
เจ้าต้องไปซ่องแพ้ซ่องเลย
นะคะคุณบรรใจก็ สาธุสาธุแฟมิลี่ก็ ปริศนาธรรม
มันเป็นกลุ่ม
คุณอุบลพัฒน์สุดยอดพระคาถา
แข็งเลยเป็น
เป็นบุญยิ่งนักใช่ค่ะ
แม่ยายค่ะ
หลับย้อยนะคะ
ยายก็จะนั่งหลับนะคะ
ถอยหลังสวดถอยหลัง
เรามาเอาบุญเนาะ
หนึ่งจบจะมา
คนค่ะคุณตามใจ
สวดเดินหน้านะคะขอบคุณค่ะ
ด้วยก็ได้ค่ะ
อ่านไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าง่วงนอนเหมือนกันนะคะ
ยายก็มี บางบทก็เปิด
คุณ
โทรศัพท์
แฟมิลี่นะคะ
เข้า Google นะคะเข้า Google แล้วก็
คุณแฟมิลี่
เพราะว่าหนังสือ
ขอบคุณสาธุพี่พี่ FC ครับ
ก็เลยอาศัย Google นะคะ Google แล้วก็
คุณสุพัน
ไปว่าสวดบทอะไรบทอะไรก็จะออก
คุณสุพันธ์เลยนะคะสมอะไรสมโสมอะไรเงี้ยสมโสมีเลยนะคะ ไปเคาะหัวก่อนนะคะ
ไม่ได้นะคะ
เคาะแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไปแค่ไปเคาะหัวด้วยตาสว่าง
น้ำมนต์หอมหอม
โอ้ยกำลังก็สวดอีก ขออนุญาตนะคะ
คุณนามิ กดไลค์ให้แล้ว
อะไรชาแนลยาย่า
แก้
ไปตีหัว
ค้างแล้วก็คุณน้อย
ไปไหนไปยัง
โอ้ละมนน่ะ
ใส่บ่เห็น
โอ้โอ้
ยังมาวัดที่หนึ่ง
รถอยู่นี่ก็ได้ดอก
เดี๋ยวแก
ผมก็ไปมาอาบเลย
ผมบ่อยาก
ไม่ไปก็ด้วย
หนูไปมาแล้ว
ตอนนี้ก็ไปรดน้ำมนต์กันค่ะไปรดน้ำมนต์กันนะคะ
ตาสว่าง
ต้องไปอาบ
พ่อเลยพ่ออย่างนี้เลย
รดน้ำมนต์ หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
เป็นตาสว่างเลยนะคะ ให้พระอาจารย์ท่าน
บ่สบาย
รดน้ำมนต์ให้นะคะ
ทอดสวดนี้
คุณสุพันธ์
ประมาณเมษา ก็ไปเกือบทุกวัด
คุณสุพันธ์
จะมา
เดอะไรนะคะ
ทำคลิปแต่ไม่ได้ถ่ายทอดสด
โฟมีอะไรนะคะถ้ายาย่าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ
ก็อาจารย์ ประมาณเดือนนี้ก็ได้เจอประมาณเดือน
<laughs> ยืมตังค์ <laughs> ยืมตังอะไรเนาะ กินข้าวหน่อยอะไรเนาะ คุณกรกัญญา สวัสดีค่ะคุณนาย สาธุด้วยค่ะค่ะสาธุนะคะสาธุนะคะ
ก่อการไลค์
คุณกรกัญญาสาธุนะจ๊ะ
เนาะ
คุณแฟมิลี่ธนโชติ
คุณเจี๊ยบคุณนอมีธรรมราชคุณนอ
คำที่ไม่ดีน้องขอโทษครับครับพี่จ้าให้อภัยเสมอนะคะ น้องแฟมิลี่สุดหล่อนะคะ คุณอมพรสาธุสาธุค่ะค่ะสาธุสาธุเลยนะคะ
คุณนี่ คุณนะครับคุณโมบายซัน
ข้างหลังนี่ยังไม่ได้อ่านใช่ไหมอ่ะ
คุณหน่วย
ไปครบเหรอ
สาธุ
ไปมั่งก็ได้
นางจำไม่ได้นะ
เมื่อย
ใช้ช่องอะไรนะยาย่าชาแนลค่ะโอ้คงรู้มากเนาะต้องรู้กันนะ
ไปนี่คงจะ ระยะหนึ่งก็คง
หนูนี่ก็อ่านซองแล้ว
เอาไม่ไปเคาะเขามั่งเหรอ
ประมาณเที่ยงคืนกว่าคาดว่านะครับ
เออ
ผมไม่กล้าไปกวน
คุณปราณีนะคะ
พระอาจารย์เพราะว่าท่าน
คุณปราณีลองสวดอรหังสัมมาสัมพุ
ไปทำภารกิจส่วนตัวก็ไม่ได้ไปเลยก็เลย
อืม
ทโธ ภควา แปลว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะ
เอา ต่อดูเอาดู ตาม
ใช่ค่ะคุณปราณีใช่ค่ะนะคะ
เอาดิ ลุกไปก่อน
สาธุสาธุนะคะ คุณลิสานะคะ กดให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากคุณลิสาคุณแฟมิลี่ธนโชติวันนี้จะโดน จะอะไรนะ จะได้นอนเนาะวันเนี้ย เที่ยงคืนครึ่งนะจ๊ะถึงจะเสร็จนะจ๊ะ <laughs>
ตีหนึ่งนู่นแหละ
ใช่ไหมคะน่าเห็นไหมคะ นะคะคุณเขาบอกว่าตี 1นะคะ อาจจะเสร็จด้วยนะคะ ปกติ วันนั้นมาเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็โอเคเลยเนาะ สวดดีมากเลย วันนี้จะโดนจะได้นอนเนาะ <laughs> แฟมิลี่ตามอยู่ดันดึกดื่นเลย
9 วัด แล้วก็ รดน้ำมนต์อะไรพวกนี้นะครับ
คุณดวงใจนะคะ คุณดวงใจคะยาย่าโทรหาแล้วว่าคุณดวงใจไม่ได้รับสายนะยาย่าจะบอกว่า
ว่าจะไปรอดได้แล้วครับคุณธรรมราชคุณ โสมสาคร
มาค่ะแต่มาอีสานไม่ได้มากกอกนะคะสวัสดีพี่ยาย่ากดให้แล้วค่ะ ขอบคุณคุณดวงใจนะคะ คุณเกฟันเกนะคะฟันเก้นะคะ
แทบนะครับผม
ขอบคุณคุณดวงใจมากเลยนะคะ
ติดไว้ตลอด
สาธุสาธุค่ะสาธุด้วยกันนะคะ
มีอยู่ในแท็ก
คุณดวงใจค่ะ
ประจำแต่ บางสถานที่ก็เลยไม่ได้ติดนะครับผมมีทุกสถานที่ ไว้แต่แท็กมีตลอดนะครับเพราะว่าผมทำเป็นอัตโนมัติไว้
มาเมืองไทยอยากให้มาหาท่านพระอาจารย์นะคะท่านแบบสวดดีมากอยากให้มาฟังสวดนะวันพระอยากให้มานะคะ
หายง่วง
โอ้น้องปลายยังนอนอยู่
หายง่วงเลย
แบบว่าดีมากเลยนะคะ
หายง่วงเลยนะคะ
เอออะไรแต่เพลงนะวันที่
โปกแล้วโปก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 หายง่วงเลย
จ้า
1 เมษายน
คุณดวงใจนะคะ
ผมซื้อลอตเตอรี่หมด500อ่ะไม่เคยซื้อเยอะเลย
ยาย่าโทรไปหาคุณดวงใจแต่คุณดวงใจไม่ได้รับสายยาย่าจะบอกว่า
สวัสดี